เฮ้ยจะร้องเสียงดังทำไม โอ้ยปวดหัว อะไรแล้วจะไปด่าพี่เขาทำไมอ่ะ เฮ้ยไม้กายสิทธิ์นะโดนนะ ทำไม อย่าเถียงแม่นะ ก็ไปยืนตรงพัดลมพัดลมมันก็เป่าผมไง
Hours later.
มันจะโมโหอีกนะคอยดูนะ ดูพอพัดลมเป่าก็โมโห ก็ถ้าก็ยืนอยู่ตรงนี้พัดลมมันจะเป่าไหม อย่าไม่มีข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้นเงียบๆเลยอย่าเถียงแม่ แกนี่ก็อีกคนนึงนะจะตินสอนน้องในทางที่ผิด แม่กำลังจะสอนน้อง ว่าอย่าเถียงแม่มันไม่ดี เห็นไหมไทเกอร์มันเหมือนจะตินแล้วเนี่ย ดู พอไม่ได้ดั่งใจก็เป็นแบบนี้ โอ้ยพ่อมันไปไหนวะเนี่ย ทำไม พ่อแกไปไหน ไม่ต้องป๊าป๊าช่วยด้วยเลยป๊าป๊าแกไปออกกำลังกายวันละ108,000เรื่อง ฟังไม่ไหวอะไรล่ะปวดหัวจะตายกินเบาๆกินเบาๆน้ำน่ะกินเบาๆประชดประชันเก่งเหลือเกินทะเลาะกันทีไรกระแทกกระทันประชดประชันเก่งมันได้ใครมาวะ